สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในช่องอิกคิวซัง channel เราอยู่ในรายการดูตัวอย่างหนังครับใน อี พี นี้เป็นดูตัวอย่างหนัง อี พี ยี่สิบเก้า ครับท่านผู้ชมอ่ะดูตัวอย่างหนัง อี พี ยี่สิบเก้า อี พี นี้ผมจะพาทุกท่านมาดูตัวอย่างหนังในเรื่องอะไรนะครับก่อนดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไปที่ทั้งหมดนะครับเพื่อผมลงคลิปใหม่จะแจ้งเตือนไปหาท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม อ่ะตอนนี้เราก็ผ่านมาสู่ หกพัน subscribe นะครับอีกมุ่งไปสู่ เจ็ดพัน subscribe นะครับท่านผู้ชมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาดูหนังเรื่อง วัยเป้งสองนะครับจะเข้าโรงภาพยนตร์ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับท่านผู้ชมโดยจะเป็นตัวอย่างเต็มนะครับอันนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างเต็มสุดเดือดเลยนะครับท่านผู้ชมกับการกลับมาในรอบสิบปีของพี่เป้งอ่า ที่ครบรสเข้มข้นครับทวีคูณกว่าภาคแรกครับท่านผู้ชม ที่คุณต้อง ยกแก๊งกันมาดูในโรงหนังเลยเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพยนตร์กันเลยครับ นี่คือยกทัพตีกันเลยนะ
ตอนนี้ครูรู้เหตุผลแล้ว ว่าทำไมพวกเธอถึงยกพวกมาตีกัน คือครูเข้าใจว่าเธอรักเพื่อนอยากแก้แค้นแทนเพื่อน แต่ว่าเธอคิดดูการใช้อารมณ์แก้ปัญหาเนี่ยมันส่งผลเสียไปหมดอะ
เลือดวัยรุ่นมันเดือด
ตอนที่ครูเป็นเด็กครูคิดว่ามันเท่แต่พอโตแล้ว ถึงได้เข้าใจว่า อย่างมาก ก็เป็นได้แค่อันธพาล ถ้ามันอยากเป็นนักเลงเธอก็สอนให้มันเป็นนักเลงที่ถูกต้องสิ ครูรู้นะ ว่าเธอไม่ธรรมดา
น่าดูมากครับ เส้นแบ่งของนักเลงอันธพาล
ไอ้เป้งมันเป็นใครวะกูอยากเจอว่ะ เขาบอกไอ้นี่มันตัวตึงอ่ะ
กูก็เลยอยากจะตึงแม่งสักหน่อยวะ
ไม่งั้นคนเขาจะเรียกกูอะพี่เป้ง
ครับพี่เป้ง
ไอเด็กแก๊งเนี่ยก็น่าสงสารเหมือนกันนะเว้ย อย่างไอ้นิวอะแม่งต้องต่อยมวยข้างถนนส่งเงินเลี้ยงน้องมันอะ ส่วนไอ้ซานต้าก็ทำผู้หญิงท้อง
ผมเดือดร้อนเรื่องเงินนะพี่
จะเอาเงินไปทำไมหรือมึงจะไปเล่นยา
กล้าเล่นกับกูขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องไปลองดูกันนะครับ ถ้าเล่นถึงตายต้องเจอกัน
เด็กสองคนนี้เนี่ย
น่าจะทางโรงเรียนแล้วแหละ
ถูกแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยถึงแก่ความตายนะคะ
พาผู้อื่น
ช่วยผมด้วยนะพี่ เดี๋ยวพวกกูอ่ะหาทางช่วยพวกมึงออกมาเอง
แต่เขายังเป็นเยาวชนอยู่นะครับ คุณตำรวจทราบดีใช่ไหมฮะว่าเขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่
มีโบ๊ทกับสไปร์เล่นด้วยนะครับปลุกเลือดดีในตัว
กูโคตรอิจฉามึงเลยแม่มึงเนี่ยโคตรดีเลยพวกนู้นคนนี้ดีนะมีแม่กูไม่เห็นมีแม่ แบบคนอื่นบ้างเลย
ล้างเลือดชั่วในใจ วัยเป้งสองนักเลงขาสั้น
ซัดแม่งเลย
โอ้ย ยี่สิบสาม ตุลาในโรงภาพยนตร์ครับ ก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมกับดูตัวหนังเรื่องวัยเป้งสองนักเลงขาสั้นนะครับวัยเป้งสองนักเลงขาสั้นจะเข้าโรงภาพยนตร์ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมก็น่าดูนะครับภาคนี้เขาบอกว่าจะดุเดือดนะครับท่านผู้ชมอ้าว อี พี สามสิบ อี พี หน้าผมจะพาทุกท่านมาดูตัวอย่างหนังในเรื่องอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งไปที่หมดนะครับเพื่อผมลงคลิปใหม่แจ้งแจ้งเตือนไปตามผู้ชมอย่างรวดเร็วทันใจเลยครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับให้ หนึ่งหมื่น sub เลยด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ